ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาโลกออนไลน์ได้เกิดกระแสที่ค่อนข้างร้อนแรง โดยมีต้นเหตุจากคลิปวิดีโอรีวิวสนามบินสุวรรณภูมิของหญิงชาวกัมพูชาคนหนึ่งที่เดินทางเข้ามาใช้บริการแล้วถ่ายบรรยากาศลงในโซเชียลส่วนตัว พร้อมบรรยายสั้นๆว่าตอนนี้ที่สนามบินมีผู้โดยสารต่างชาติเยอะมาก ทั้งนักท่องเที่ยวจากเอเชียยุโรปรวมไปถึงนักเดินทางที่ต่อเครื่องเพื่อไปยังประเทศปลายทางอื่นๆ ซึ่งเธอเองก็รู้สึกทึ่งกับความคึกคัก ความอลังการและบรรยากาศที่เต็มไปด้วยผู้คนจากทั่วโลก แต่แทนที่คลิปนี้จะได้รับเพียงกระแสตอบรับเชิงบวกจากผู้ติดตาม กลับกลายเป็นว่ามีคอมเมนต์จำนวนไม่น้อยจากชาวกัมพูชาบางส่วนที่แสดงความไม่พอใจ และพยายามโยงประเด็นไปสู่ความรู้สึกเปรียบเทียบระหว่างประเทศตัวเองกับประเทศไทย บรรยากาศในโลกออนไลน์ของกัมพูชาเริ่มเต็มไปด้วยคอมเมนต์ที่มีทั้งความไม่เข้าใจ ความอิจฉาและบางครั้งก็ถึงขั้นตำหนิผู้หญิงคนดังกล่าวที่กล้าออกมารีวิวสนามบินของไทยในเชิงชื่นชม หลายคนแสดงท่าทีว่าไม่อยากให้มีการยกย่องประเทศไทยมากเกินไปเพราะจะทำให้ประเทศตัวเองถูกมองว่าล้าหลังหรือด้อยกว่า ทั้งที่ในความเป็นจริงการรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวหรือสนามบินเป็นเรื่องปกติของนักเดินทางทั่วโลก แต่ด้วยความละเอียดอ่อนในประเด็นความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนของทั้งสองประเทศทำให้สิ่งที่ควรเป็นเรื่องเล็กกลับบานปลายเป็นกระแสถกเถียง คอมเมนต์ที่เห็นได้ชัดจากชาวกัมพูชาหลายคนคือการพูดเปรียบเทียบสนามบินของตัวเองกับสุวรรณภูมิ หลายคนยอมรับตรงๆว่าสนามบินพนมเปญหรือเสียมราฐยังไม่สามารถเทียบกับสนามบินสุวรรณภูมิได้ ทั้งในด้านขนาดความทันสมัยหรือจำนวนผู้โดยสารแต่กลับเลือกที่จะวิจารณ์ในเชิงปกป้องประเทศตัวเอง เช่นบอกว่าประเทศเล็กก็ควรมีสนามบินขนาดเล็ก ไม่จำเป็นต้องใหญ่โตเหมือนประเทศไทย หรือบางคนพยายามหาข้ออ้างว่าแม้สนามบินสุวรรณภูมิจะใหญ่แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าประเทศจะดีกว่ากัมพูชาเสมอไป ขณะที่บางคอมเมนต์ก็โจมตีผู้รีวิวว่าเป็นคนที่ไม่รักชาติ หลงใหลความเจริญของประเทศอื่นเกินไปจนลืมเห็นข้อดีในประเทศตัวเอง สิ่งที่น่าสนใจคือปรากฏการณ์แบบนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้น เพราะที่ผ่านมาเมื่อมีคนกัมพูชาพูดถึงความเจริญของไทย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบคมนาคมห้างสรรพสินค้าดนตรีภาพยนตร์หรือแม้แต่กีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติ มักจะมีเสียงคัดค้านหรือความรู้สึกไม่สบายใจจากคนกัมพูชาบางกลุ่มเสมอ เหมือนกับว่าการยอมรับความสำเร็จของประเทศเพื่อนบ้านเป็นเรื่องที่แตะต้องยาก เพราะอาจไปกระทบกับความภูมิใจในชาติของตนเอง ในขณะเดียวกันก็มีชาวกัมพูชาอีกจำนวนไม่น้อยที่ออกมาปกป้องผู้หญิงคนดังกล่าว โดยพวกเขาให้เหตุผลว่าการรีวิวสถานที่หรือสนามบินต่างประเทศไม่ควรถูกตีความเป็นการดูถูกประเทศตัวเอง เพราะการเดินทางคือโอกาสในการเรียนรู้ เมื่อเห็นสิ่งที่ดีกว่าก็ควรนำมาปรับปรุงหรือเป็นแรงบันดาลใจ ไม่ใช่ปิดกั้นและโจมตีกันเองหลายคอมเมนต์ย้ำว่าการยอมรับว่าประเทศอื่นมีสิ่งที่เรายังทำไม่ได้ ไม่ได้หมายความว่าเราต้องด้อยกว่าเสมอไป แต่คือการเปิดใจให้เห็นช่องทางในการพัฒนา เมื่อหันกลับมาดูประเทศไทยสนามบินสุวรรณภูมิถือเป็นประตูหลักของประเทศที่สร้างชื่อเสียงมายาวนาน เปิดใช้งานครั้งแรกเมื่อปี 2549 และเป็นสนามบินที่มีขนาดใหญ่ติดอันดับโลก มีผู้โดยสารนับ10 ล้านคนเดินทางเข้าออกทุกปี และในช่วงหลังการท่องเที่ยวกลับมาฟื้นตัวหลังโควิด สนามบินแห่งนี้ก็กลับมาคึกคักมากขึ้นเรื่อยๆ การที่ชาวต่างชาติจากทั่วโลกใช้บริการจำนวนมากไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะไทยเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมของนักท่องเที่ยว อีกทั้งยังเป็นศูนย์กลางการบินในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่หลายสายการบินเลือกใช้เป็นจุดเชื่อมต่อไปยังประเทศอื่นๆ ความจริงแล้วหากมองในแง่เศรษฐกิจและภูมิศาสตร์ ประเทศไทยมีข้อได้เปรียบหลายอย่างที่ทำให้สนามบินสุวรรณภูมิเติบโตได้ เช่นทำเลที่ตั้งอยู่ใจกลางภูมิภาค การมีระบบคมนาคมเชื่อมโยงทั้งรถไฟ ทางด่วนและรถไฟฟ้าเข้าสู่สนามบินรวมถึงการลงทุนของรัฐบาลที่ต่อเนื่องเพื่อขยายขีดความสามารถของสนามบิน แต่สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องที่ควรทำให้เพื่อนบ้านรู้สึกด้อยค่า หากแต่สามารถเป็นต้นแบบที่ประเทศอื่นสามารถเรียนรู้และนำไปพัฒนาในแบบที่เหมาะสมกับตนเองได้ ความไม่พอใจของชาวกัมพูชาบางส่วนต่อคลิปรีวิวนี้สะท้อนให้เห็นปัญหาที่ลึกกว่านั้น คือความรู้สึกเปรียบเทียบที่เกิดขึ้นเสมอระหว่างสองประเทศที่มีความใกล้ชิดทางภูมิศาสตร์และวัฒนธรรม แต่ในเวลาเดียวกันก็มีประวัติศาสตร์การเมืองที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง จึงไม่แปลกที่ประชาชนบางกลุ่มจะมีความระแวงหรือความรู้สึกปกป้องประเทศอย่างรุนแรง เมื่อเห็นใครสักคนไปชื่นชมสิ่งดีๆในประเทศไทย แต่ถ้ามองในอีกมุมหนึ่งเหตุการณ์นี้ก็อาจเป็นโอกาสที่ดีที่สังคมกัมพูชาจะได้ตั้งคำถามกับตัวเองว่าเพราะเหตุใดเมื่อมีคนชื่นชมประเทศเพื่อนบ้าน จึงกลายเป็นสิ่งที่ทำให้รู้สึกโกรธหรือไม่พอใจ การเปิดใจยอมรับว่าเพื่อนบ้านทำได้ดีกว่าในบางด้านไม่ใช่เรื่องเสียหาย เพราะทุกประเทศย่อมมีทั้งข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกันออกไป ในโลกปัจจุบันที่การเดินทางข้ามประเทศทำได้ง่ายขึ้น การแข่งขันด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวไม่ใช่เกมที่ใครชนะแล้วอีกฝ่ายต้องแพ้ แต่เป็นโอกาสที่แต่ละประเทศจะเรียนรู้จากกันและกัน ถ้ากัมพูชาสามารถมองสนามบินสุวรรณภูมิเป็นแรงบันดาลใจ ก็อาจทำให้เกิดการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของตัวเองในอนาคตได้เช่นกัน สำหรับผู้หญิงกัมพูชาที่เป็นต้นเหตุของกระแสนี้ เธออาจไม่คาดคิดเลยว่าคลิปรีวิวสั้นๆ ที่ตั้งใจเพียงแบ่งปันประสบการณ์การเดินทางจะกลายเป็นประเด็นร้อนแรงในโลกออนไลน์ แต่ในอีกด้านหนึ่งก็ทำให้เห็นถึงพลังของสื่อโซเชียลที่สามารถสะท้อนความรู้สึกและทัศนคติของผู้คนได้อย่างกว้างขวาง สิ่งที่เกิดขึ้นกับคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาในครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงเรื่องเล็กน้อย แต่เป็นกระจกสะท้อนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในระดับประชาชนที่ยังคงมีความอ่อนไหวอยู่เสมอ การแก้ปัญหานี้อาจไม่ใช่การโต้เถียงหรือเปรียบเทียบว่าใครดีกว่าใคร แต่คือการสร้างความเข้าใจและการเปิดใจกว้างยอมรับความแตกต่าง เพราะในท้ายที่สุดแล้วความเจริญของประเทศหนึ่งไม่ได้แปลว่าจะทำให้อีกประเทศด้อยค่า แต่กลับสามารถกลายเป็นแรงผลักดันให้ทั้งภูมิภาคเติบโตไปด้วยกันได้